สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะมาช่วงแลงๆเย็นๆนะคะ พี่น้องมาให้อาหารกบนำพร้อมนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงดู๋นะคะพี่น้อง ลางมื้อก็หนาวเนาะ ลางมื้อก็ ลางมื้อก็หนาว ลางมื้อก็ร้อนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ร้อนแรงนะคะ พี่น้องก็เลยเอาหัวอาหารให้เพิ่นได้ลองกินเบิ่งนะคะ เพิ่นก็กินไปแล้วล่ะส่วนหนึ่งนะคะ ตอน ตอนนี้ก็เหลืออยู่ส่วนที่ฟูก็บ่หลายนะคะ ลูกอ๊อดเองก็เข้าใจอยู่ว่าพอเวลามันเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยกบสิเริ่มจำศีลนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ถ้า ถ้ามันหนาวจัดอีหลีหนาวแรงอีหลีเนี่ย กบสิบ่กินอาหารซะเลยนะคะ แต่ว่าก็หนาวหนาวร้อนร้อนมานี่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะนะคะ พี่น้องก็ถามว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ ก็ปกติแล้วก็เข้าแล้วนะคะ แต่ว่ากบเนี่ยมันก็ไวต่อความรู้สึกต่อการเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่หนาวจัดอีหลีมันก็ มันก็สิบ่กิน แต่ว่าถ้ามันร้อน มื้อนั้นมันร้อนมันก็ยังสิกิน ยังสิกินอาหารอยู่นะคะ แต่ว่าก็กินในปริมาณที่พอเหมาะพอควร แล้วก็เวลาที่เราเอาอาหารให้ เราก็ให้พอสมควรนะคะ เหมือนตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ให้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็กินเบิดเนาะนะคะ เพิ่นก็กิน กินเบิด เพราะว่าเรา เราให้หลาย แต่ว่าตัวนี้ก็สิมีปริมาณกบที่หลายกว่าบ่อนั้นอยู่นะคะพี่น้อง การให้อาหารเนี่ยพยายามที่จะอย่าให้ขาดนะคะ ต้อง ต้องพยายามหยอดเนาะ หยอดอยู่ตลอดจนกว่าว่าเพิ่นสิหนาวจัดอีหลี ถ้า ถ้าเป็นหนาวจัดอีหลีฤดูหนาวนี่ก็จะประมาณ เอ่อ ปลาย ปลาย ปลายธันวาเนาะนะคะ หรือว่าก็ประมาณต้น ประมาณธันวา เดือนธันวานี่แหละนะคะ ไปหาเดือนมกรา ถึง ถึงกุ กุมภานะคะ หรือว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เบิ่งตามสภาพอากาศในแต่ละมื้อ คอยสังเกตในแต่ละมื้อ ถ้ามื้อใดมันหนาวแรงก็แสดงว่าบ่ต้องให้อาหารเพิ่นนะคะ แต่ว่าถ้ามื้อใดมัน มันร้อนนะคะ มันร้อนมันพออยู่ก็ต้องลอง ลองเอาอาหารให้เพิ่น ให้เพิ่นนำนะคะ เพื่อ เพื่อเพิ่นหิว บางตัวเพิ่นอาจจะหิวก็ได้นะคะ เพื่อที่จะบ่ให้กบเรานี่ได้ ได้จ่อยได้ซูบผอมลงไปแรงนะคะ พี่น้องก็เลยเป็นการหยอดหัวอาหารนะคะ หยอดอาหารให้เพิ่นกินนำนะคะ เป็นบางบ่อนะคะที่อาหารนี่มันยังคงเหลืออยู่นะคะ บางบ่อก็เบิดเท่าที่ลูกอ๊อดให้พี่น้องเราได้เบิ่งนั่นล่ะนะคะ ก็มีเบิดแหน่แล้วก็มีเหลือแหน่เป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้อง กบบ่อนี้เพิ่นอาจจะหิวบ่ บ่แรงนะคะ อาจเพิ่นจะอาจแบบอยากกินพอ พอประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เรื่อยเรื่อยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ เหลือบ่หลายเนาะ มันก็จะกินไปเรื่อยเรื่อยหั้นล่ะนะคะพี่น้อง แล้วก็ถามว่าอาหารเนี่ย ก็ยังเป็นอาหารกบอยู่นะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงอาหารกบตั้งแต่ ตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่ที่เป็นลูกอ๊อดมา จนว่าเป็นโตกบ จนเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ก็พยายามที่จะให้เป็นอาหารกบนะคะ ถึงมันจะแพงแหน่เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการให้มันได้ หรือบ่ก็ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาที่เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นหรือว่าทุนมันสูง พี่น้องก็สามารถที่จะเอาอาหารปลามาผสมได้ในช่วงวัยที่เพิ่นได้ เอ่อ พอ พอ พอเติบโตขึ้นมาแล้วนะคะ ประมาณจัก สิบห้าตัวต่อกิโลนะคะ กะว่ามันใหญ่ขึ้นมาหลายเติบ พี่น้องก็สามารถที่จะเอาอาหารปลามา มาผสมกันกับอาหารกบให้เพิ่นกินได้นะคะ หรือช่วงเวลาที่ชะลอ ชะลอที่จะส่งให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะคะ ถ้าพี่น้องบ่ทนที่จะแบกรับภาระตรงที่เป็นราคาของหัวอาหารไว้ได้นะคะ หรืออยากลดปริมาณต้นทุนของหัวอาหาร พี่น้องก็สามารถที่จะเอามาผสม เอาหัวอาหารปลามาผสมกับอาหารกบให้กินได้ เพื่อที่จะรอการซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าคนกลางมารับซื้อไปนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะป้องกันบ่ให้กบเรานี่มันจ่อยมันผอมแรงนะคะพี่น้อง อันนี้ก็มีวิธีเยอะแยะต่างต่างมากมายที่จะเฮ็ดให้กบของเราเนี่ยยังคงโตอยู่ ยัง ยัง ยังอวบอ้วนอยู่นะคะ รวมไปถึงการให้อาหารในฤดูหนาว ฤดูของการจำศีลของกบนำแหน่ก็แล้วกัน มีวิธีการจัดการดูแลรักษาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพียงแค่เราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมพร้อมกัน พี่น้องท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบ พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็รวมไปถึงนะคะ สอบถามได้นะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนี่ล่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ ลูกอ๊อดสิมาแนะนำอิหยังนะคะ พี่น้องก็ฝากพี่น้องให้ติดติดตามเบิ่งนำแหน่ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ